ใบประกาศนักธรรมอยู่ที่ไหน ใครเอามาได้เอามาให้ด้วยนะ ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน ท่านผอ.จเร วุฒิศาสน์โสภณ คณะครูอาจารย์ทุกท่าน และนักเรียนที่ดีทุกๆคน วันนี้ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกัน น้อมนำเทียนพรรษามาถวายให้กับวัดเกาะแก้วเวฬุวัน เพื่อจุดบูชาในพรรษาตลอดไตรมาส 3 เดือน ที่จะถึงนี้ การแห่เทียนพรรษาหรือการถวายเทียนพรรษานี้ก็ถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามในทางพระพุทธศาสนา ที่พุทธศาสนิกชนทั่วไป น้อมนำปฏิบัติกันอย่างช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่เราท่านทั้งหลายได้ติดตามสื่อ จะเห็นได้ว่าแถวทางอีสานนั้นจะให้ความสำคัญมากกับการแห่เทียนพรรษา มีการแกะสลักอะไรสิ่งต่างๆเป็นต้น ประกวดประชันขันแข่งแล้วก็แห่ไปถวายวัด โรงเรียนเกาะแก้ววัดของเราก็เช่นเดียวกัน ก็ได้ทำสิ่งดีๆลักษณะนี้จนเป็นประเพณีมาอย่างช้านาน ก็ถือว่ามีส่วนร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์หรือรักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้ ในการถวายเทียนพรรษานี้ ก็มีความหมายคร่าวๆก็คือ เพื่อให้ภิกษุนั้นได้จุดบูชาพระรัตนตรัย หรือจุดบูชาส่องธรรม เพื่อให้เกิดแสงสว่างในการส่องธรรมในการเรียนธรรมต่างๆเป็นต้น เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของการถวายเทียนพรรษา โดยคร่าวๆก็เช่นกัน ประโยชน์ของการถวายเทียนก็คือให้แสงสว่าง เพราะฉะนั้นในโอกาสที่ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาทำสิ่งดีๆเช่นนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถวายเทียนพรรษาให้กับพระนั้น คณะสงฆ์ทั้งปวง ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้น ได้รับแสงสว่างในชีวิตเช่นกัน ได้รู้ธรรมเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้หลบรู้หลีกในสิ่งที่เป็นเหตุแห่งหายนะก็คือความเสื่อมต่างๆ ทำให้เห็นแสงสว่างแห่งความเจริญ คือเหตุแห่งวัฒนะ ความเจริญในทุกๆด้าน ในโอกาสที่ท่านทั้งหลายมาถวายเทียนในโอกาสนี้ แล้วก็หลายปีมาแล้ว เมื่อท่านทั้งหลายได้นำเทียนพรรษามาถวายในโอกาสเทศกาลเข้าพรรษานี้ ทางวัดก็ได้ถือโอกาสที่จะมอบใบประกาศนียบัตรธรรมศึกษาให้กับนักเรียน การสอบธรรมศึกษาประจำปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมานั้น นักเรียนโรงเรียนวัดเกาะแก้วของเรานั้นส่งสอบในนามวัดเกาะแก้วเวฬุวัน ผลสอบประจำปีการศึกษา 2556 ที่ผ่านมานั้น นักธรรมศึกษาชั้นเอก ก็อยู่ที่สอบผ่านอยู่ที่ประมาณจำนวน 11 คน ถ้าจำไม่ผิด 11 คน นักธรรมชั้นโท ธรรมศึกษาชั้นโทก็ 20 พระธรรมศึกษาชั้นตรีก็ 30 นะ นี่คือจำนวนนักเรียนที่สอบผ่านในแต่ละชั้น ส่วนที่สอบไม่ผ่านนั้นจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าใครมั่ง มีเท่าไหร่ ไม่ได้ทบทวนข้อมูลเก่า เพราะฉะนั้น เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสจะมอบใบประกาศนียบัตรนักธรรม